สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับ นิยายขนาดสั้น พ่อกะดวด มาถึงตอนที่สาม นะครับแรงบันดาลใจ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ ในค่ำคืนอันเงียบสงัดณกระท่อมไม้ไผ่กลางป่า ชายเมืองเขมราฐธานี แสงตะเกียงสลัวไหวระริก เผยให้เห็นเงาของชายหลายคนที่นั่งล้อมวงสนทนากันอยู่ พวกเขาเป็นนักสู้ เป็นเกลียวคลื่นของขบวนการ ผู้มีบุญ ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน แต่หนักแน่นดังสายลมพายุที่รอวันก่อตัว พ่อกะดวดหรือ ท้าวอายี่ นั่งสงบนิ่ง ดวงตาจ้องมองแผนที่ผืนใหญ่ ที่กางอยู่เบื้องหน้า เขากำลังรับฟังเสียงของสหายที่เดินทางมาจาก หลากหลายดินแดน ทั้งประเทศลาว อุบลหนองคาย และดินแดนของฝั่งซ้าย แม่น้ำโขง บ่แม่นแต่เมืองสองคอนบ้านอื่นเมืองอื่นก็ ถูกพวกมันกดขี่คือกัน ชายวัยกลางคนจากฝั่งเวียงจันทน์กล่าว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น ฝรั่งเศสมันบังคับให้พวกเฮาเสียค่าหัว เก็บเอาไปเลี้ยง พวกคนเมือง มัน ขนาดควายในทุ่งมันยังมาขนออกไปขาย เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบวงประชาชนของพวกเขา ไม่ได้ถูก ปกครองแต่ถูกกดขี่ถูกรีดไถ จนแทบไม่เหลืออะไรไว้ให้กินให้ใช้ ท้าวอายี่ค่อยๆลุกขึ้นยืน เงาของเขาทาบทับทุกคนที่นั่งอยู่ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น พวกเขาสิปล่อยไปให้ลูกหลานเป็นขี้ข้าส ตลอดไปบ่ สิเฮ็ดจั่งใด ไม่มีใครเอ่ยคำใดออกมาแต่ดวงตาทุกคู่ที่จ้องมองเขานั้น เต็มไปด้วยความหมาย ความหมายของการไม่ยอมจำนนนั่นเอง เฮาต้องสู้ สู้เพื่อเฮาเองแล้วก็สู้เพื่อคน ที่สิเกิดมาในภายหลัง ชายชราผู้หนึ่งพยักหน้า ช้าๆก่อนจะกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ทรงพลังยิ่งนัก ให้เป็น จั่งใดเขาก็ ต้องต่อสู้ ต้องร่วมมือกัน บ่มีวันถอย หลังจากคืนแห่งการประชุมลับ ท้าวอายี่ เดินทางกลับสวรรณเขต พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นี่ไม่ใช่เพียงแค่สงครามแต่เป็นการ ปลุกชีพของขบวนการ ผู้ มีบุญที่จะช่วย คนที่กำลังเดือดร้อน เปลวเพลิงที่กำลังจะลุกโชนไปทั่วแผ่นดินลาว เมื่อพ่อกะดวดเดินทางกลับถึง หมู่บ้าน เสียงฮือฮาก็ดังขึ้นไปทั่วชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวเริ่มมีแววแห่งความหวัง เด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหาเขาแต่ละคนล้วนเป็นลูกชาวบ้านลูกชาวนา มีเพียงผ้าขาวม้าพันเอวและมีมีดพร้าคาดอยู่ข้างตัว พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอาเย เสียง พวกเขาเรียกขานด้วยความเคารพดวงตาที่เคยมืดมนบัดนี้ เปี่ยมไปด้วยประกายของความศรัทธา พวกข้อยยินดี ที่ไปตายในสนามรบ เพื่อเจ้า ท้าวอายี่จ้องมองพวกเขา เงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะยิ้มบางๆมือแกร่งยื่นออกไปตบบ่าของเด็กหนุ่มคนหนึ่งแรงกดเบาๆนั้นเหมือนคำพูด ที่ยังไม่เอื้อนเอ่ย ไม่ใช่เพื่อข้า พวกเจ้าต้องสู้เพื่อลูกหลาน ของเจ้านี้เอง นี่ไม่ใช่สงครามของข้าเพียงผู้เดียว เป็นสงครามของทุกคน เด็กหนุ่มคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตามั่นคงก่อนจะกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ข้อยเต็มใจสู้เต็มที่ เสียงขานรับดังขึ้น รอบตัวพ่อกะดวด ชาวบ้าน นับสิบ นับร้อยล้วนประกาศเจตจำนงเดียวกัน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นชายหนุ่ม ชายชราหรือหญิงสาวที่ต้องแบกจอบเสียมมาตลอดชีวิต แต่ค่ำคืนนี้ พวกเขาตัดสินใจแล้ว พวกเขาจะไม่ยอมตกเป็นทาสอีก ต่อไป พวกเจ้าต้องการต่อสู้ เจ้าต้องฝึก ต้องรู้วิธีสู้ บ่ใช่แต่ว่าคว้ามีดแล้วก็โจนเข้าไป เขาพลิกดาบในมือก่อนจะฟาดลงกับลำไม้ไผ่ข้างกาย เสียงแหลมคมของโลหะกระทบเนื้อไม้ดังกังวาน พวกเฮาต้องฮู้จักกองทัพของพวกมัน ต้องฮู้วิธีซุ่มโจมตี ต้องฮู้ว่ามันแข็งแรงหม่องใด อ่อนแอหม่องใด เฮาต้องฮู้ซะก่อน เขาหยุดก่อนจะมองไปรอบๆ และก็ต้องฮู้ว่าเฮากำลังต่อสู้เพื่ออีหยัง ความเงียบโรยตัวลงครู่หนึ่ง ก่อนที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งจะเอ่ยขึ้น เพื่อให้ลูกหลานเฮาได้เงยหน้าสู้กับผู้ใดก็ได้ เสียงขานรับดังขึ้นรอบทิศ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาบ่ต้องยกมือไหว้ฝรั่งขอข้าวพวกมันกินอีกแล้ว เพื่อให้บ้านเมืองของเฮาเป็นบ้านเมืองของพวกเฮาจริงๆ ท้าวอายี่ยิ้มมุมปาก เขามองไปรอบตัวก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น พวกเฮาต้อง พวกเฮาต้องชนะให้ได้ สักมื้อหนึ่งชัยชนะก็ต้องเป็นของเฮา ค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่สะหวันนะเขตมิอาจเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เพราะเปลวไฟแห่งเสรีภาพได้ถูกจุดขึ้นในหัวใจของทุกผู้ทุกนามแล้ว ณ บัดนี้ ก็เป็นอันว่าจบในตอนที่ 3 นะครับ โปรดติดตามฟังตอนที่ สี่ ชื่อตอนว่า ศึกสะหวันนะเขต ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามในเร็วๆนี้ว่าพ่อกะดวดนั้นจะนำชัยชนะมาสู่ดินแดนเมืองสองคอนสะหวันนะเขตได้หรือไม่ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนที่ สี่ ในโอกาสต่อไป ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ